ในอดีตเรื่องเปรตวัดสุทัศน์มีตำนานหนึ่งเล่าว่า มีผู้พบเห็นเปรตสัตว์ที่เกิดในอบายภูมิ ตามความเชื่อทางพุทธศาสนาและคนไทย ในยามค่ำคืนหน้าพระวิหารหลวงวัดสุทัศน์อยู่บ่อยๆ จึงสันนิษฐานว่าอาจเป็นการเห็นเสาชิงช้าหน้าวัด ท่ามกลางหมอกยามเช้า หรือเวลามืดสลัวยามค่ำ แล้วสำคัญผิดว่าเป็นเปรต อีกประการหนึ่งอาจมาจากภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในพระวิหารหลวง ที่เสาต้นหลังสุดข้างองค์พระศรีศากยมุนี เป็นภาพพระธุดงค์กำลังเทน้ำใส่ปากกาลกัญชิกาสุลเปรต ที่ได้รับทุกขเวทนาจากการขาดน้ำ ร่ำลือกันต่อมาว่า หากมากราบไหว้พระศรีศากยมุนี ก็จะต้องไปดูภาพเปรตวัดสุทัศน์นี้ โดยที่จิตรกรรมฝาผนังของวัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร ถือเป็นงานจิตรกรรมชิ้นเอกยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์ กรุงศรี ร่วมสืบสานความเป็นไทย